สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ ACER รุ่น X115H นะครับ สำหรับสเปคของเจ้า ACER Projector X115H ตัวนี้นะครับความสว่าง 3,300 ลูเมน Contrast Ratio 20,000:1 ความละเอียด 800x600 หรือว่า SVGA รองรับระบบภาพ 3D หรือว่ารองรับระบบภาพ 3 มิติ เป็นเทคโนโลยี DLP Projector นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับเล่นเพลงให้ทุกท่านได้ดูได้ชมแล้วก็มาชมภาพกันนะครับ
อยู่คนเดียวมาโดนบ่มีสายคนใดเข้ามา
นี่ครับ ขออนุญาตปิดเสียงนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับคุณผู้ชมครับดูภาพนะครับ แจ่มดีเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ ACER Projector X115H นะครับ ความสว่าง 3,300 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับสุดยอดของจริงเลยครับตัวนี้ฉายกลางวันนะครับฉายกลางวันในที่ที่มีแสงเล็ดลอดเข้ามารอบทิศทางครับแต่คุณผู้ชมกรุณาดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็พิจารณาด้วยสายตาของท่านเองนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือผลงานของเจ้า ACER Projector X115H นะครับเป็น 3D Projector นะครับหรือว่า Projector รองรับระบบภาพ 3 มิตินะครับคุณผู้ชมครับดูภาพนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับคุณผู้ชมให้มาดูใกล้ๆเลยครับ สุดยอดของจริงครับคุณผู้ชมนี่แหละครับของจริงมาแล้วครับ ACER Projector X115H นะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดมากๆนะครับฉายกลางวันได้เลยนะครับแบบนี้แสงแรงๆ contrast ratio สูงๆแบบนี้นะครับ ACER Projector มีให้ท่านนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆครับตัวนี้นี่คือ ACER X115H นะครับความสว่าง 3,300 ANSI ลูเมนนะครับถ้าเป็น ANSI ลูเมนนี่ไว้ใจได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเทคโนโลยี 3D Projector นะครับ DLP Projector สร้างโรงภาพยนตร์ในห้องนอนของท่านแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มาดูความแจ่มความสว่างของเจ้า ACER Projector X115S กันนะครับคุณผู้ชมครับ ผมปิดเสียงไว้นะครับเนื่องจากเวลาที่ผมอัปโหลดขึ้น YouTube นะครับมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับ Sisaket Channel นำของดีๆมาฝากแฟนคลับมาฝาก FC ของช่อง Sisaket Channel ครับเครื่องนี้นะครับ ACER Projector X115H นะครับคุณผู้ชมครับมีช่องต่อ VGA HDMI Audio In ดูภาพครับคุณผู้ชมครับ ผมประทับใจเหลือเกินครับตัวนี้ นี่คือ ACER Projector X115H นะครับคุณผู้ชมครับ ดูลำแสงครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดของจริงนะครับ เป็นการฉายกลางวันที่มีแสงเล็ดลอดเข้ามารอบทิศทางเลยนะครับ แต่คุณผู้ชมดูภาพนะครับ ประทับใจเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า ACER Projector เครื่องนี้นะครับ Sisaket Channel เสนอขายในราคา 8,500 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ